ข้อเก้านะครับไม่ยากแต่ยาวหน่อยเพราะต้องนั่งไล่ทำทีละข้อ มาดูกอไก่ก่อนกอไก่เอาตรงไหนดี อ่ะตรงนี้แหละที่จะจะเลย ไม่พอเดี๋ยวค่อยลบทิ้ง นะครับก่อนจะทำกอไก่นี่คุยกันนิดนึงก่อนว่า a กำลัง m ส่วน n ตัวนี้เท่ากับรากที่ n ของ a กำลัง m นะพี่หนึ่งเคยสอนอยู่เสมอว่าตัวใกล้ต้องเท่ากัน นะตัวส่วนกับกับอันดับที่ของรากต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเริ่ม ศูนย์จุดหก กำลังลบสองส่วนสาม ขั้นแรกก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนด้วย ศูนย์จุดหก กำลังสองส่วนสามก่อน นะขั้นแรกไม่งงนะลูกอยู่บนเป็นลบตบลงล่างเป็นบวก นะอยู่ข้างบนเป็นกำลังลบสองส่วนสามตบลงข้างล่างนะรุนแรงเลยนะตบลงมาเลย นะก็เลยกลายเป็นกำลังสองส่วนสาม เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนรากที่สามของ ศูนย์จุดหก กำลังสอง นะครับตามสูตรเมื่อกี้ ที่เพิ่งเรียนไป คราวนี้มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนรากที่สามของ ศูนย์จุดหก กำลังสองก็คือ ศูนย์จุดสามหก รากที่สามของ ศูนย์จุดสามหก เนี่ยหนูรู้ไหมครับมีค่าเท่าไหร่ อุ้ยพี่ใครจะไปรู้รากที่สาม ไม่ลงตัวด้วย ถ้าพี่ถามรากที่สามของแปดอะไรแบบเนี้ยค่อยยังชั่ว รากที่สามของหกสิบสี่ นะเจอรากที่สามของ ศูนย์จุดสามหก นี่ไม่ลงตัว ใช่ครับไม่ลงตัวก็จริงแต่หนูพอกะค่าได้ไหม ว่ามันต้องเป็นศูนย์จุดกว่าๆบางคนบอกทำทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะเด็กๆดู ถ้ารากที่สามของศูนย์ก็เป็นศูนย์ถูกปะถ้ารากที่สามของหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งตอนรากที่สามของ ศูนย์จุดสามหก เห็นไหมหนูดูเลขเลย ศูนย์จุดสามหก มันอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งงั้นผลลัพธ์มันก็ต้องเป็นศูนย์จุดกว่าๆคือถ้าไหร่ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเอาเป็นว่ามันศูนย์จุดกว่าๆไม่ถึงหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งหารด้วยไม่ถึงหนึ่งผลลัพธ์ต้องเกินหนึ่ง หารไหม คิดตามทันไหมเนี่ย หนึ่งหารด้วยไม่ถึงหนึ่ง หารไหม งั้นผลลัพธ์ต้องเกินหนึ่ง นะเช่นหนึ่งหารด้วยสองส่วนสามอย่างเงี้ยเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ได้สามส่วนสอง หนึ่งหารด้วยสองส่วนห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน นะไอ้สองส่วนสาม สองส่วนห้านี่คือไม่ถึงหนึ่ง เก็ตไหมครับเพราะฉะนั้นหนึ่งหารไม่ถึงหนึ่งผลลัพธ์ต้องเกินหนึ่ง ดังนั้นกอไก่ก็ถูกต้องแล้ว พอได้ไหม นะครับ อ่าละขอไข่ยังพอได้อยู่อ่ะไม่ลบ แต่หัวพี่หนึ่งจะบังผมวะเนี่ย <laughs> ขอไข่เนี่ยมันเป็นเรื่องฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนะครับในอสมการ expo หนูจำได้ปะอสมการ expo y เท่ากับ a กำลัง x เนี่ย จะเพิ่มจะลดดูที่ฐานนะฐานของฟังก์ชัน exponential ต้องมากกว่าศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่งนะจำเป็นรูปภาพรูปนี้ไว้ ถ้าฐานอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเป็นฟังก์ชันลด ถ้าฐานมากกว่าหนึ่งเป็นฟังก์ชันเพิ่ม งานนี้ฐานเป็น ศูนย์จุดสอง เห็นไหมลูก เป็นฟังก์ชันลดแน่นอน ทฤษฎีเขาบอกว่าถ้า a กำลัง m มากกว่า a กำลัง n แล้ว m ต้องน้อยกว่า n นี่คือกรณีฟังก์ชันลดนะอ่านไหมครับ เพราะฉะนั้นงานนี้ครับ ถ้า ศูนย์จุดสอง กำลัง x มากกว่า ศูนย์จุดสอง กำลัง y มันเป็นฟังก์ชันลดนี่นะฐานเป็น ศูนย์จุดสอง แปลว่าเครื่องหมายต้องกลับครับ อุ้ยนะฟังก์ชันเพิ่มเครื่องหมายเดิม ฟังก์ชันลดเครื่องหมายเปลี่ยน แปลว่า x ต้องน้อยกว่า y เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ถูกแล้วเห็นไหมครับนะข้อคอควายขออนุญาตลบตรงนี้แล้วกันนะคือคอควายจะพยายามทำฐานให้มันเท่ากันล็อก ศูนย์จุดหนึ่ง ฐานห้านี่นิ่งไว้ มาดูฝั่งขวาครับ ฐาน ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง มองเป็น สองส่วนสิบ สองส่วนสิบ มองเป็น ห้ากำลังลบหนึ่ง เร็วไปปะเนี่ยฮะเนี่ย ศูนย์จุดสอง เนี่ย ตัวเนี้ย ศูนย์จุดสอง คือ สองส่วนสิบ สองส่วนสิบ ตัดทอนเหลือ หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้า ก็เป็น ห้ากำลังลบหนึ่งทันไหมครับ เอาละบนตบบน ล่างตบล่าง ไอ้ลบหนึ่งตัวนี้หนูก็ตบมาเป็นตัวส่วน มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง หารลบหนึ่ง ล็อก ศูนย์จุดหนึ่ง ฐานห้าฐานปะนี่ล็อก ศูนย์จุดหนึ่ง ฐานห้าทันไหมครับ คราวนี้วิเคราะห์ต่อเองได้ไหมครับ ว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่าจริงหรือเปล่าติ๊กตอกติ๊กตอกเอ่อเลขมันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันใช่ไหมคราวนี้ประเด็นคือล็อก ศูนย์จุดหนึ่ง ฐานห้าเนี่ยมันน้อยกว่าหรือมากกว่าศูนย์เอาตรงไหนดีขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนปึ๊บ คิดตามพี่หนึ่งนะลูก ล็อกหนึ่งหารห้าผลลัพธ์เป็นอะไร ศูนย์ ถ้าล็อกห้าหารห้าผลลัพธ์เป็นอะไร เป็นหนึ่ง เพราะถ้าตรงนี้ล็อก ศูนย์จุดหนึ่ง หารห้าผลลัพธ์น่าจะเป็นไงกว่าศูนย์ น้อยกว่าศูนย์นะลูก หารปะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูย้ายไปหารเนี่ย ตรงเนี้ย มันเท่ากันก็จริงเห็นนะ ตัวเนี้ย ตัวนี้มันเท่ากันถ้าหนูย้ายไปหารก็คือหนูตัดกันนั่นแหละเครื่องหมายมันต้องเปลี่ยน นะย้ายไปหารก็เป็นหนึ่งเห็นไหม มากกว่าต้องเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหนึ่งหารลบหนึ่งได้ลบหนึ่ง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเหลือหนึ่งน้อยกว่าลบหนึ่งจริงไหม ไม่จริงครับคอควายผิด เก็ตไหมครับ นะเพราะข้อนี้ยากหน่อยก็ตรงคอควาย นะครับเพราะตรงที่หนูย้ายล็อก ศูนย์จุดหนึ่ง ฐานห้าไปหารเนี่ยหนูอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมาย นะต้องวิเคราะห์ให้เป็นนี่วิเคราะห์แบบนี้ นะดูตัวเลขเลยเห็นนะ ถ้าล็อกห้าฐานห้าได้หนึ่งล็อกหนึ่งฐานห้าเหลือศูนย์ละ พอตัวเลขข้างหลังล็อกลดต่ำกว่าหนึ่งปุ๊บผลลัพธ์จะติดลบแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบช้อยข้ออะไรข้อหนึ่งครับกอและขอถูกแต่คอควาย ผิดอ่ะลอกไปให้เรียบร้อย